สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ว่ายายษรว่าสิพาพี่น้องไป สอนไข่ผำด้วยจ้าแต่นี่แวะมาเบิ่งบักพริก ลุงเพิ่นก่อนนี่เพิ่นปลูกพริกไว้พี่น้องนี่ งามเนาะเพิ่นปลูกแล้วเราของงัวเพิ่นเองไหมพี่น้อง ไปะถ้าไปเบิ่งสอนไข่ผำนี่ก่อนสิไปเบิ่งสอนไข่ผำสิพาเบิ่งบักหมี่เพิ่นปลูกไว้งามงามไหมพี่น้องจ้า เออฮักสุขูสุคนเด้อขี้ถอตลอดได้จ้าเบิ่งคลิปยายษรกะ ขอให้ไอ้ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นเด้อจ้าเด้อ เบิ่งกระแม่นงามบักพริกเพิ่นนี่ หน่วยหลาบสาบอยู่พี่น้อง โอ้ยเป็นหยังจังใต้ล่ะนี่สงสัยไก่มันอันนี้ที่นอกพี่น้องนี่นี่ พูดหน่วยหลาบสาบอยู่ ได้พอมีกินกับมาเอาเด้อจ้าเด้อพริกอ่อนไปขัวใส่ปลาหน่อยปลาแดกเข้า ตำใส่หัวหอมกระเทียมกระเสียบได้พี่น้อง นี่มันสุกแล้วพี่น้อง เก็บหน่อยสุกไป ตำสมคง ให้บอกคงคนว่ามีวะ เบิ้งเพิ่นกระปลูกบักบัวไปพี่น้องนี่ มาเก็บเอาหย่อนไปต้มแก้วเด้อพี่น้องกับป่นปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปลูกไว้เสร็จหานไว้ ก็พ่อได้กินได้ยาเขาเพิ่นอยู่แต่มันท่านออกหน่วยพี่น้อง นี่บักหมี่เพิ่นก็งามงามพี่น้องเบิ่งมันออกใน นี่ในผืนนี่นี่ดิน จักหน่วยนี่ หาหน่วย พูน เอาหาหน่วยพี่น้องพี่ต้นมัน นี่ <laughs> นี่กระลูกมันพี่น้องพูน พูนต้นบักสูง หน่วยดกจนว่าไหมพี่น้องต้น นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ค้ำไว้ อืม สามใบเถา เอาไปตำเมียงพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้นะได้ยังเกิดในขี้ดินคักแถคุณ เพิ่น พูด เห็นบ่นะ เอ้ย มันสิเอาอยู่บ่ล่ะนี่แม่นสิโลนตุ่มบ่พี่น้อง ไปป่านนี้สิพาไปสอนไข่ผำเด้อพี่น้องเด้อ มาหอดสาไข่ผำล่ะพี่น้องพูนรถมันกำลังมาจอด วะเบิ่งมันสิเพิ่นสิสอนแบบใดไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มันกำลังเป็นตออ่อนอยู่มั้งนี่ บ่ อ่ะตาละสอนแล้วนะ
มันคือแต่ก่อนมันพูดแทนมันแทนอยู่
บ่ นี่ทั้งนี้เป็นแผ่นอยู่ยังว่านี่นี่ทั้งไกลๆนี่ เด้อพี่น้องมาเด้อมาสอนไก่ผำไปแกล้งน้ำกันเด้อพี่น้องจ้า โอ้ยอย่าสอนหยานมือลงสาเด้ <laughs> มานี่มาไกลๆวันนี้นี่เป็นแผ่นอยู่ นี่พี่น้องนี่เขียวอมทอมอยู่พี่น้อง เอาไปแกงน้ำกันเด้อจ้า อืมอายข่อยได้อายใหญ่ได้สอนนี่ มันกำลังเป็นต้นหน่อยต้นอ่อนนี่พี่น้อง
แม่นบ่มีนั่น
ฮะ
แม่นเบิดล่ะ
บ่แม่นเบิดหรอบ่ บ่โอ้มันเกิดใหม่เพิ่นมาพี่น้อง กำลังเกิดใหม่ มันไม่หวกน้ำหรอบ่คือจังบ่อนบ่แบะบ่แบะน้ำหลังอยู่
นี่อันนี้แม่ตักเตา
บ่แม่งตักเตาหลายอยู่บ่ อ๋อ
มาสอนมันนั่นได้บักหลาย
เออ แม่งตักเตาน้ำพี่น้องเพิ่นว่า ก็อยากได้แน่เนาะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย สอดสามเถื่อกับไต่ตัว คนแรกก็ถือถุงปุ๋ยมาใส่ละคน
น้ำดอกไม้
หายน้ำดอกไม้ตัวใด
นี่ล่ะมันบ่ดก
บ่
มันบ่มีหน่วย
อ๋อ เออเดี๋ยวไปต่อยไปกินอยู่
เราก็มันต้นก็ได้
อ๋อ โอเคดาคนบอกขอยว่าแต่เสียเอาใส่ทั้งปาก <laughs> เคยลืม บ่ได้สอนด้นละพี่น้องลืมแหม
เออได้ละนั่นเหรอ
ให้บอกสาวมันป้องเนาะ
เออขอยว่าให้โป้งอยู่ฝุ่นกับบ่โป้ง
เดี๋ยวเขาปวดเหนียวเนาะ
จับจับ ไข่พำไข่พำ มมีกินก็ต้องจอนไข่พำไปแหละโคปิด มั่นหลาย โลกหยังล่ะพี่น้องโลกหาบาทสิบบาทบอ นี่โอ้ เขียวงามเจ้านายพี่น้อง สอนอีกจักบาทละอายเอ้ย
หัวยังก็อันสูงเลย
<laughs> เมื่อยล่ะเศร้าหาภาพแล้วคนเฒ่า
งามจ้ะงามก็สายเหนียวของสาย
งามยังว่าเอองามจังว่า
สายเหนียวมันก็สิตุ้ม
เออ โอ้ย โลกห้าบาทสิบบาทมันมาหากันเลยมาหากินอย่างสีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้แล้ว จะใหม่จะต่อ
งามไปสอนน้ำไม่หลาย น้ำหลายปงหลาย โอ้สอนไปก็กล้านะป้า น้ำมันคุณเขาเถอะ
เออแมนอยู่ข้างกลางก็ได้เร็วเนาะ
เขากล้าเหรอ
อากาศฝนสิตกจะได้มันคือบ่ตก
ก็นาจะไปนั่นเออ มันสอนอย่างไปย่ามมันบ่มีหลาย
น้ำมันบ่ใครมีเนาะ
น้ำมันค่อยมีมันเกิดใหม่น้ำมันบ่หลาย
อืม
ยามนั้นโอ้ยมันไปป่าอยู่ ยามน้ำแจ๊กแอ่
คนเฒ่ามาสอนพี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เขียวอุ้มทุ่มพี่น้องโอ้ยเป็นตาเอาไปแกงใส่กะทิบักพร้าว หอมหอมใส่ใบเข่ง
ไว้ให้ของขายไว้ยังไงนะ
ของ
ไว้เห็นหยังขาย
มันเขาแกงขี้เหล็กบ่ไปพุ่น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  โอ้เท่านี้ได้เต็มกระสอบเลยบัดนี้ <laughs> ไปพี่น้อง
ยกตัวนี้เหนื่อย
ฮะ
ยกตัวนี้เหนื่อย
เอาเสียซ้ำนี่เองบ่
บ่บ่ตอนนี้ดอก
พี่น้องเด้อบ้านน้องเกาะได้พี่น้องได้
เนี่ยเสียสูงที่รถผมบ่
ก็เพิ่นว่าพ่อจะเอาจะขึ้นไปยังใกล้แท้
ว่างมาได้
มันสิติดขี้ฝุ่นโอ้เพิ่นว่ามันอยากติดขี้ฝุ่นพี่น้อง
สั่งตั้งแต่ละ
ยายสอนกับบื้นขึ้นยากคือกันล่ะนี่เพราะมีไม้ซักไม้เท้าขึ้น อุ้ย เทติล่ะเจ้าขึ้นไปเทบนรถ
บ่เททั้งไต
บ่
เดี๋ยวเอาคน
ตายแล้วเรียกยาวหมด
ตายแล้วคนสอนโอ้ยเนาะ แล้วก็เป็นหอบน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็เมื่อยได้เนาะคนเฒ่าอายุตั้งหกสิบสี่ล่ะ หกสิบเจ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> ยังหาได้กินเซย <laughs> หากินเซยเพิ่นว่า
เป็นหลางสองหลางนั่น
บ่
ที่มันถือกินมันขวย
กินอยู่ว่าติ
เอามายกเสียตา
กำลังเศร้าหาภาพอยู่พุ่น
เมื่อยอยู่อ่ะ
อืม <laughs> นั่งพักผ่อนก่อนก็ได้ว่าเป็นหยังดอก อ่ะ
มันขวย
อืมไปล้างออกหลายๆน้ำเอ้า มันสิต้มเนาะ อืม เราเตี้ยแล้วเลยดึงบ่ขึ้น
เอาเบิ้ล
บ่วิดคนอายุอะไรหกสิบเจ็ดคือเก่า เอาเอา อืม <laughs> โอ้ยคนเฒ่าแล้วก็เฮ็ดไปตามภาษาคนเฒ่าเนาะพี่น้อง
อืม มีแค่นี้ก็พอ
อีกเทื่อนึง
ล้างแห้งเลย
ไปเปิดสายยางล้างเลยบ่
หมดแล้วเอาล้างแห้งสิ
หมดเห็นดอก อยู่ในแพร่น่ะ
เออ
หือ
มันอยู่ในแพร่เหรอวะ
แพร่น่ะมันสิมันมันหิดน้ำในแพร่น่ะ
หอยๆไว้ตัว บ่ได้ลากขี้ดินอยู่ใดล่ะ
โอ้น้ำไม่แพร่น่ะ
อ๋อ
ไม่ขีดควายเขามองเห็นผม
ตัวหนึ่งก็พอ เอาหลายๆ
มันสิแห้งแล้งส่ำใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะตะกี้สระสูงสูงนี่มันลงไปจนมาอยู่ในก้นบึ้งแหละพี่น้อง มันแล้งแห้ง ฝนกระทำทาตกมาแง่แง่บ่พอสิบเมตรสามแลนหนีออดหลอด จักมันหยานอีหยังฝนกระเด็น หาต่อบักม่วงกินน้ำได้พี่น้องเอ้ยพี่นางก็ขึ้นได้มานอกฝนเออเก็บบักม่วงกันพี่น้อง เอาเอาเอาเดี๋ยว ได้บ่ ได้บักม่วงพร้อม มีแต่คนขาดีๆ โอ้ยพี่น้อง ได้หลายแล้วไข่ผำมันว่าเดี๋ยวเสมอแล้วกำลังหาบักม่วงไปกินอยู่พี่น้อง มาหาบักม่วงเพื่อนนี่ละ มันสิจับหรือบ่ <laughs> ลาบลื่นนี่บ่พี่น้อง วิวก็สวย เออเออเออเดี๋ยวไปคนละ คอยเอายืมครูเจ้าไปเฮือนก่อนเด้อ ได้มะม่วงหนึ่งคู่ ไปล่ะพี่น้องเมื่อเฮือนเด้อบาทนี้ <laughs> พี่นางมันสิเมื่อล่ะไป แค่นี้เด้อจ้าบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคน รักนะคิดถึงทุกคน ได้มะม่วงได้นี่ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย คิดหอดคิดถึงสุขุทุกคนเด้อจ้าเด้อสาวสงสารยายก้อนได้สอนกับโกดติดตามยายสอนยายก้อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไป กลับบ้านแล้วจ้ะ ไปแล้วถอยไปแล้ว โอ้ย แค่นี้ละพี่น้องไปอดีตบัดนี้ หาเบิ่งวิวบ้านนอกเขาก่อนเด้อนี่ละพี่น้องวิวบ้านนอกคอกหน้าเฮา มีต้นบักม่วงมีต้นอีหยังนี่ละพี่น้องจ้า ว้ายยายสอนเมื่อย คิดฮอดสุขูสุคนเด้อจ้าเด้อ